ก่อนจะไปรับชมไลฟ์ของเราวันนี้นะคะ เรามีแคมเปญดีๆ ต้อนรับซัมเมอร์มาฝากกันค่ะ กับที่สุดของข้อเสนอที่ดีที่สุดแห่งปี ซื้อรถเบนซ์ทุกรุ่นทุกคันวันนี้ดาวน์ต่ำสุด 10%ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99 ฟรีประกันภัยชั้น 1 สนใจนะคะ สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราค่ะ www.benzk.com เรามีรถเบนซ์สวยๆ รุ่นใหม่ไม่น้อยมาให้เลือกแบบจุใจกว่า 200 คัน อย่าปล่อยให้รถสวยๆ หลุดมือไปนะคะ และรถเข้าใหม่ของเราวันนี้นะคะ มาพร้อมกับ S-Class ตัวท็อปสุดเลยค่ะ แถมยังมีความพิเศษที่ไม่เหมือนใครกล้าการันตีเลยนะคะ ว่าคันนี้ที่ตูจะพาไปดู มีไม่กี่คันในประเทศไทยแน่นอนค่ะ แล้วยังได้สีขาวมุกด้วยนะคะ เป็นสีพิเศษ เลขไมล์เพียงแค่ 31,000 กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาเพียงแค่ 2 ล้านกว่าบาทเท่านั้น คุณก็ขับ S-Class ได้แล้วค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ตามไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะมีความพิเศษที่ต่างจากคันอื่นอย่างไร ไปดูกันค่ะ และนี่เลยค่ะ รถเข้าใหม่ของเราวันนี้มาแบบสวยเนียบมากๆเลยนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 31,000 กิโลเมตรเท่านั้นเขานะคะถ้าหารเฉลี่ยดูวิ่งมาปีละไม่ถึง 5,000 ถือว่าน้อยมากๆที่สุดในตลาดตอนนี้แล้วค่ะ และคันนี้ก็จอดอยู่ข้างเราแล้วนะคะ S-Class ค่ะ S300 BlueTEC Hybrid นะคะ ได้เครื่องยนต์ดีเซล แถมยังมีตัว Hybrid นะคะ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากๆ เหมาะกับเศรษฐกิจแล้วก็ค่าน้ำมันตอนนี้มากเลยค่ะ S-Class ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วว่าเขาเป็นซีดานที่เป็นขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเรือธงของค่าย ตัวสีของเขานะคะ ก็จะไม่ใช่สีขาวธรรมดา เป็นสีขาวที่มีความพิเศษมากกว่าคลาสอื่นๆค่ะนั่นก็คือนี้เลยค่ะ มาดูใกล้ๆ เป็นตัว Diamond White ตัวสีขาวมุกนะคะ จะมีเฉพาะตัว S-Class เท่านั้นเลยนะคะ ที่จะได้เฉดแบบนี้ และรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันนั่นก็คือตัวท็อปสุดเลยค่ะ กระจังด้านหน้าลองสังเกตดูนะคะว่าเขาจะเป็น signature ของ S-Class เลยค่ะ จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ วัสดุจะเป็นตัวโครเมียม แล้วก็มีสัญลักษณ์ Mercedes-Benz นะคะ เป็นดาวลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ให้ความสง่างามมากๆเลยนะคะ ดีไซน์คันนี้ค่ะ ออกแบบมาได้อย่างสวยมากๆ ไฟหน้าจะเป็นดีไซน์โคมใหม่นะคะ มีขนาดใหญ่ค่ะ ให้ความหรูหราสุดๆ แถมมี daylight ด้านใน แล้วก็ ไฟเป็นแบบ Intelligent Light System ด้วยค่ะ นอกจากความหรูหราแล้วนะคะ กระจังด้านหน้าก็ยังแซมในส่วนของตัว AMG ให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และล้อของเขาก็จะเป็นตัวล้อ AMG ขนาดถึง 20 นิ้วนะคะ รถที่มีคลาสใหญ่แบบนี้นะคะ ล้อก็คือจะใหญ่ตามตัวรถไปด้วยค่ะ แล้วก็จะมีนะคะในส่วนของตัวแม็กจะเป็นลายซี่ เวลาขับนะคะ ตัวล้อจะมีความสวยมากๆเลยค่ะ และด้านบนของเขายังเป็นตัวหลังคาแก้วค่ะคุณผู้ชมเป็นหลังคาพาโน แต่แก้วของเขาเป็นแก้วแบบเต็มบานเลยนะคะ ถือว่าหรูหรามากๆเลยทีเดียวค่ะ และด้านข้างของเขานี่คุณผู้ชมลองสังเกตดูมีขนาดใหญ่มากๆซีดานคันนี้ไม่ว่าจะนั่งด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะ นั่งได้อย่างสะดวกสบายแน่นอนเลยค่ะ และแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่า S-Class นะคะเป็นรุ่นเดียวที่มีระบบประตูดูดไฟฟ้า หรือว่า closing edge for door ค่ะ คือเราปิดประตูเบาๆแบบนี้นะคะ ประตูก็จะถูกดูดเข้าไปปิดเลยค่ะ หมดกังวลได้เลยนะคะ ว่าจะปิดประตูไม่สนิทหรือเปล่า แถมยังใช้งานได้ทั้ง 4 บานด้วยค่ะ และบริเวณด้านหลังนี้นะคะ ลองสังเกตที่ไฟท้ายเลยค่ะ มีขนาดใหญ่มากๆ ส่วนตัวเลยนะคะ ชอบรถที่มีไฟท้ายที่มีขนาดใหญ่แล้วก็สวยแบบนี้ค่ะ จุดเด่นของเขานะคะก็คือมีเส้นสายของ LED ค่ะ ถึง 3 ชั้นเลยในโคมไฟนี้นะคะ เวลาขับกลางคืนสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ และสัญลักษณ์ชื่อรุ่น S300 อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัว BlueTEC Hybrid นะคะ บ่งบอกเลยค่ะว่ารถคันนี้เขามาพร้อมกับขุมพลังดีเซล ขนาดถึง 2,200 ซีซีกับอีก 204 แรงม้านะคะ เห็นรถไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ หลายคนอาจจะกังวลว่าเขาจะกินน้ำมันหรือเปล่า ไม่ต้องเลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลจุดเด่นนั่นก็คือการประหยัดน้ำมันแล้วอัตราเร่งดีใช่ไหมคะ แถมยังได้ตัว BlueTEC Hybrid ไปประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้รถคันนี้คุ้มค่าแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ และด้านล่างของเขานะคะ ยังมีชุดแต่ง AMG ค่ะ เป็น diffuser ท้ายแบบปลายท่อคู่อีกด้วยนะคะ ถึงแม้ว่า S-Class ค่ะจะเป็นคลาสที่หรูหรา Luxury นะคะ แต่ก็ยังได้ความเป็น AMG แบบพรีเมียมสุดๆ เข้ามาแต่งไว้ในคันนี้อีกด้วยค่ะ พื้นที่เก็บของไม่ต้องพูดเลยว่าจะกว้างขวางขนาดไหนนะคะ S-Class ทั้งทีต้องจัดเต็มแล้วก็ใหญ่แบบนี้เลยค่ะ แถมยังปิดแบบฝาท้ายไฟฟ้าได้ หรือว่าจะใช้ Hand Free Access นะคะ ใช้เท้าแตะไปก็เปิดปิดตัวรถได้เช่นกันเลยค่ะ ด้านในของ S-Class นะคะ ใครขึ้นมานั่งต้องหลงรักมากแน่เลยค่ะ ทั้งความสวยทั้งความหรูนะคะ ต้องบอกว่ายกให้ S-Class เขาเป็น number one เลยค่ะ แถมภายในคันนี้ตกแต่งด้วยโทนสีน้ำตาล ตัดกับตัวรถสีขาวข้างหน้านะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แถมคอนโซลด้านหน้าหุ้มด้วยหนังสีน้ำตาลทั้งหมดเลยนะคะ และตัดกับด้านบนค่ะ จะเป็นหนังที่มีเฉดสีที่มีความเข้มขึ้นมานะคะ จะให้มิติความสวยมากๆ ตัว trim ด้านหน้านะคะ ยังคงความ luxury ค่ะ จะเป็นตัวลายไม้เข้มนะคะ แต่เนื้อของเขาจะเป็นความ gloss ค่ะ ให้ความสวยเช่นกันนะคะ ตัดกับตัวอลูมิเนียมทั้งคันเลยค่ะ แถมยังมีเส้นสายด้านล่างนะคะ เป็นไฟ LED ค่ะ ไฟ Ambient Lighting นะคะ ที่ปรับเฉดสีได้ตามความต้องการเลยค่ะ และจุดรวมสายตาของรถคันนี้นั่นก็คือหน้าจอเลยนะคะ จะเป็นจอ COMAND ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ แบ่งเอาเป็น 2 จอนะคะ ในส่วนของแดชบอร์ดคนขับ แล้วก็ตัว COMAND นะคะ ที่สามารถ control ตัวรถได้ ไม่ว่านะคะจะเป็นการใช้งานตั้งค่า vertical ต่างๆ ของตัวรถนะคะ หรือว่าจะเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนของคุณลูกค้าได้ด้วยนะคะ และนี่เลยค่ะ มีกล้อง 360 องศารอบคันด้วยนะคะ เป็นแบบ surround เลยค่ะ สามารถมองกะระยะได้รอบคันเลยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวฟังก์ชันการใช้งานปรับได้ที่controller ตรงนี้ หรือว่าจะใช้งานแบบ touchpad ก็ได้นะคะ โหมด S นะคะ โหมดตัวสปอร์ตหรือว่าโหมดตัว Eco แถมยังมีตัวปรับโช้คด้านล่างด้วยนะคะ เพราะว่า S Class ช่วงล่างเขาจะเป็นแบบ Air Suspension ค่ะ สามารถปรับระดับนะคะ กดง่ายๆตรงนี้เลยค่ะ ตัวรถนะคะก็จะมีการยกสูงขึ้นหรือว่าต่ำลงตามระดับของถนนได้เลยนะคะ และยังเป็นแบบ Air Suspension ช่วงล่างเนี่ยจะนุ่มนวลมากๆเลยค่ะ และเบาะคู่หน้านะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่แล้วก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ ตัวเบาะนะคะจะเป็นแบบปรับไฟฟ้า มี Memory Package ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา แถมนะคะยังมีในส่วนของโหมด Heating Seat เบาะอุ่นร้อนแล้วก็เบาะอุ่นเย็นได้ด้วยค่ะ มีเครื่องเสียง Burmester มาให้ด้วยนะคะ คันนี้ครบมากจริงๆ แถมพวงมาลัยเป็นแบบ Multifunction AMG แบบใหม่แบบท้ายตัดแบบนี้นะคะ กระชับขับง่าย มี Paddle Shift เล่นได้อย่างสนุกเลยนะคะ และต่อด้านหลังเลยนะคะสำหรับ S-Class คันนี้ ลองสังเกตดูว่าไม่เหมือนคันอื่นใช่ไหมคะ อย่างที่ตูนบอกไว้เมื่อต้นคลิปค่ะ ว่าด้านหลังคันนี้นะคะ จะเป็นแบบ Executive Seat ที่ไม่เหมือนคันอื่นๆ ตรงกลางนะคะ เขาจะมีคอนโซลกั้นอยู่ค่ะ เพื่อความ p r i v a t ของผู้โดยสารทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ไม่ได้มีแค่ไว้วางมือนะคะคุณผู้ชม คันนี้นี่เลยค่ะ เขาซ่อนในส่วนของฟังก์ชันไว้ในคอนโซลนี้ นั่นก็คือนี่เลยตัว mini table นะคะ จะเป็นตัวโต๊ะนะคะขนาดเล็กค่ะ เหมือนเราบินอยู่บนเครื่องบิน First Class เลยนะคะ ลูกค้านะคะสามารถพับเปิดออกมาแบบนี้ได้ จะใช้งานนะคะ วางตัวสมาร์ทโฟน หรือว่าเซ็นเอกสารนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ ไอเทมนี้นะคะ มีมูลค่าพิเศษถึง 200,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ และมีไม่กี่คันแน่นอนนะคะ ให้ไปฟรีๆกับรถคันนี้เลยค่ะ ไม่ใช่แค่ด้านเดียวนะคะคุณผู้ชม ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแบบนี้ค่ะ สามารถใช้งานได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ดูสิคะ มีความ luxury มากขนาดไหนนี่เรายกเครื่องบินแบบ First Class นะคะ มาอยู่ใน S Class คันนี้แล้วค่ะ แถมยังมีหน้าจอ Rear Seat Entertainment นะคะ เป็นจอแยกทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแยกอิสระกันเลยนะคะ ใครอยากฟังแบบไหนหรือว่าอยากดูมีเดียแบบไหนก็เปิดแยกตามใจชอบได้เลยค่ะ เบาะด้านหลังเป็นแบบ Memory Package ด้วยนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ยังมีเบาะอุ่นร้อนเบาะอุ่นเย็นเหมือนทางด้านหน้า และยังสามารถปรับเอนนอนค่ะ ได้ถึง 180 องศาเช่นกัน และจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือคอนโซลด้านล่างตรงนี้ค่ะ มีในส่วนของตัววางแก้วน้ำและสามารถปรับอุณหภูมิแก้วน้ำได้อีกด้วยค่ะ มีช่องเก็บของนะคะ จะเก็บมือถือหรือว่าของมีค่าในคอนโซลด้านหลังนี้ก็ได้เช่นกัน ด้านหลังก็ยังสามารถรับชมสุนทรียภาพของตัวหลังคาแก้วได้เช่นกัน ออปชันรถคันนี้แน่นมากจริงๆเลยค่ะ แถมสวยเหมือนใหม่สุดๆเลยนะคะ ขอสรุปเลยนะคะสำหรับ S-Class คันนี้ค่ะ S300 BlueTEC Hybrid นะคะ มาพร้อมกับสีขาวมุกภายนอกค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 31,000 กิโลเมตรเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะน้อยที่สุดเลยนะคะ กับรถปี 2015 นะคะ หาเฉลี่ยแล้วคันนี้ใช้งานมาปีละแค่ไม่ถึง 5,000 โล กับราคาที่แสนสุดพิเศษมาก ๆ เลยค่ะ เพียงแค่2,800,000กับอีก 90,000 บาท S-Class คันนี้ออกห้างใหม่นะคะ มีมูลค่ามากถึง 7 ล้านบาท คันนี้ปล่อยให้หลุดมือไม่ได้เลยนะคะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะ ทั้งรถสวยไมล์น้อยได้ S-Class ในราคา 2 ล้านกว่าบาท คุณผู้ชมหาที่ไหนไม่ได้แล้วต้องที่นี้เท่านั้นค่ะ ที่เบนซ์เคค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนซ์เคที่จะจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ